ให้เสียงภาษาไทยโดย SpideyKunG
ถึงไหนแล้วนะ
ให้ตายสิเกือบไปแล้วนะ ลองนึกดูดิถ้าที่นี่มีสัญญาณเตือนแค่อันเดียวอะ
<laughs> เมื่อกี้พวกเราคงไม่รอด
Venom Let There Be Carnage ควรจบอย่างไร
รถในฝันเธอเลยที่รัก
เลิศเวอร์
เธอเคยขับรถมาก่อนใช่ไหม
ไม่
ทีนี้แกจะต้องดูเธอตาย
โอ้ แจม
ฮะอะไรเนี่ย
ฉันรู้ได้เลยว่านายจะค่อยๆปีนขึ้นไปบนตึกนี้และให้เวลามากพอที่ฉันจะหนีไปได้
ฉันเพิ่งบอกว่าจะให้ดูเธอตายทำไมจู่ๆฉันต้องไปด้วยวะ ตอนนี้มันไม่สมเหตุสมผลหรอกเหรอ
ไม่
งั้นแดกแม่งตรงนี้ละ
ไป
แต่จริงๆแล้วมันควรจะจบแบบนี้ทะดา
คลีตัสส่งขอพบฉันเป็นครั้งสุดท้าย
นายจะไปทำไมไม่เห็นต้องสนเลย
ฉันเคยเจอเขามาแล้ว2 ครั้งบางทีฉันอาจจะติดหนี้เขา
นี่มันฆาตกรโรคจิตนะเว้ยแกไม่ได้ติดค้างอะไรมัน
ฉันว่าฉันจะไป
ไม่มันอันตรายเกินไปและตอนนี้แกกำลังอ่อนแอฉันจะไม่ให้แกไป
แกควบคุมฉันไม่ได้
จริงๆแล้ว ฉันทำได้
หยุดเลย
ไม่แกจะเสียใจทีหลัง
ไม่หรอกนะปล่อยฉันไป
คือฉันอาจจะทำบางอย่างที่แกเสียใจ
รู้ไหมฉันว่าฉันเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ โอเคฉันไม่ไปก็ได้
เอ็ดดี้จะมาไหม
ไม่เห็นมีวี่แววเลยคริตัส ได้เวลาประหารแล้ว
อ๋อความบรรลัยกำลังจะมาแล้วเชียว
และนั่นคือจุดจบของไอ้โรคจิต
พวกนายรอบคอบดีใครจะไปรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่แล้ว
เรียบร้อย
ขอบคุณ ฉันสวยมากเลย
นายเรียนวาดรูปมาจากไหนเนี่ย
ตอนอยู่ดาวบ้านเกิดฉันค่อนข้างจะติดนะฉันมีเวลาอยู่คนเดียวเยอะ
นายน่ารักจังเลยฉันไม่นึกเลยว่านายจะมีเพื่อนน้อย
และดีใจด้วยที่พวกนายสองคนไม่แตกคอกัน
ใช่เราพยายามปรับตัวเข้ากันเรื่อยๆ
และสุดท้ายมันก็จบด้วยดีไม่มีเรื่องแย่ๆ
ใช่ไม่มีเรื่องแย่ๆ
ฉันจะฆ่าแกไอ้คุณพ่อ โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
และนั่นคือเขา เพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณสไปเดอร์แมน
เจ้า นั่น
พวกนายมาทำอะไรที่จักรวาลของฉันเนี่ยโอ้ไม่
เฮ้ย อูมามิ